สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุคูสุคนจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ะ ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวจอนนี่พี่น้องหน้าตาดีมีหนังเฮ็ดเฮ็ดกินแซ่บ วันนี้มาเฮ็ดก้อยกุ้งจ้าพี่น้อง กุ้งเขาก็มี โอ้ย ผักหอมเน่าเลยพี่น้องเอ้ย ผักหอมแล้วก็กุ้งจ้ะพี่น้อง กุ้งเต้น <laughs> หน้าตาดีมีแต่เฮ็ดเฮ็ดกินแซ่บพี่น้องเอ้ยวันนี้สิมาเฮ็ด ก้อยกุ้งโอ้ยบ่สบายพี่น้อง ใส่มะพริกลงไปพี่น้อง ใส่เบิดเลยบ่
ใส่เบิดเลย
นี่ใส่เบิดเลย <laughs> ใส่เบิดเลย
มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง บ่าวจอนนี่เฮ็ดก้อยลุง
ผงนัวใส่เบิดเลยอันนี้กะ <laughs> ใส่ทุกอย่างให้มันเบิด
ตายละผมล้นละ
น้ำปลาจวดอันนี้ก็เบิดเลย <laughs> แซ่บให้แน่นอนพี่น้องเดี๋ยวนี้กะมาพอดีแล้วล่ะ ข้าวคั่วจ้ะ ใส่หลายๆแซ่บหอม นี่พี่น้องน้ำ มะนาวสดๆคั้นใหม่ๆจากสวน อย่าสมๆไปหน่อยนะแซ่บนะ ซื้อเบิดเลยบ่ นี่
โอ้เป็นตาแซ่บแท้ก้อยกุ้งบ่าวจอนนี่
เริ่มคนจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้ยลืมเอาติ๊บข้าวมากินกับเนาะ เก็บลงก่อนอันนี้
คือบ่หอมแพรวซะนำบ่
เฮาบ่มักเอาขิว เป็นตาแซ่บนะพี่น้องนะ โอ้ยหอมหอมมะนาวหั่นน่ะ หอมมะนาวหอมข้าวคั่ว
จะไปซื้ออันขัดผิวไหม
ฮะ
จะไปซื้ออันขัดผิว
ซื้ออยู่ไส
ปักซัน
เอาไปซื้อขาตั้งกล้องใหม่อยู่นี่ยังบ่มีเงิน ขาตั้งกล้องก็หักแหละ
ไปบ่มื้อแลง
มื้อหน้าก่อนแม่
กินข้าวแล้วไปบ่ จะไปซื้ออันขัดผิวมันเริ่มขัดได้แล้วมันอากาศมันบ่เย็นปานใด
นั่นเฮาบ่คัดดอกดำแบบนี้แหละเฮา ไปซื้อขาตั้งกล้องใหม่นี่ตั้งกล้องสองอันก็หักเบิดเอาไปถ่ายคลิปนี่ล่ะบ่ หักเบิดทั้งสองอันเลยพี่น้องเอ้ย แฮงบ่มีเงินแฮงทุกข์แฮงตืมยาก มาจ้ะพี่น้องว้า ตาแซ่บตาแซ่บ
กินให้มันเข้าเครื่องเลยอะ
คนให้มันเข้าเครื่องก่อนแม่ พี่น้องแนมนั่นเห็นบ่ ใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆจ้ะ ตาแซ่บเอาก้อยกุ้ง ซีมก่อนเด้อ
ก้อยเอาปลาแดกใส่ตัวตัวเองซื้อแต่น้ำปลา
เขาบอกมักไข่ปลาแดก ครับ จางไว้หนึ่งบ่
กินข้าวอิ่มแล้วไปเบิ่งแอน้อย
ไปเบิกแอดหน่อยเนาะ แซ่บ
แต่เล่นได้เกิดก้อนป่องหัดได้เกิดเมื่อคืนนี่แบบจะได้ออกมาวันนี้ ปรุงมาอีกแล้วพี่น้อง
เติมปลาแดกมันจางพี่น้อง แซ่บแล้วแต่ว่าจางนัวนัว
สิแซ่บ
หวานหวานก็กุ้งเดี๋ยวเปลืองซีมแล้วปะ
สิแซ่บปานใดก็ขาดปลาแดกบ่ได้พี่น้องเลย
ใส่ปลาแดกดิบเลย หวานหวานนะกุ้งนะซีมแล้ววะ
ซีมแล้วหวานแซ่บ
หวานหวาน แซ่บ
เดี๋ยวกุ้งสดเนาะมันก็แซ่บจ้ะ
นี่เกลือมันเป็นมือกล้องให้จ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บหวานหวานกุ้งเลยนะแต่ที่จางน้อยนึงเลยเติมอันปลาแดกใส่พี่น้อง จางน้อยนึง แซ่บ
กาตั้งกล้องเพิ่นก็ฮักมื้อนี้มา มือกล้องให้เพิ่นมื้อนึง เผ็ดไปอีกก็แซ่บมีมะเขือดิบกับอยู่เนาะ
ไม่ได้ไปเก็บอยู่สวนหลายๆมะเขือกำลังเป็นมากงาม
อันนี้ก็ผักกับเพิ่นมีสลัดมักถั่ว ผักกับของเพิ่น
ผักหอม
แล้วก็ผักหอม ได้แล้วแหละบ่าวจอนนี่
ลงมือแบบนี้นะแซ่บแท้แน่นอน
ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นน้ำลายไหลนำแล้วนะ
แซ่บแท้แน่นอน
พี่น้องเบิ่งนำแล้วน้ำลายไหลแล้วเนาะ
มาจ้ะพี่น้องจ๋า กินคำใหญ่ๆเนาะกินคำโปม
กินเลยบ่าวจอนนี่
หวานหวานในกุ้งนี่พี่น้อง
ไม่ได้ไปกินข้าวป่าหลายมื้อแล้วเนาะ เมื่อได้โอกาสดีๆไปอีกพี่น้อง
แซ่บเลยเนาะครับ แต่บ่เผ็ด บางคนบ่มักกินเผ็ด พ่อแม่ หามดแดงมาเสิร์ฟอีกพ่อ
มันส้มบ่
ถ้ามดแดงก็แซ่บนะ
แซ่บ ของอยู่สูงแซ่บเบิดนั่นล่ะ เพราะเจ็บอีกนะมันกัด
มีคำใหญ่ๆพี่น้องมาเด้อ
เปิดออกมาแอบไฟมันก็ได้ อยู่เฮือนผู้เดียวกินข้าวผู้เดียวแซ่บบ่บ่าวจอนนี่
เมื่อคืนเอ็ดออมขี้เล็กแซ่บแซ่บ น้องก็ไปโรงเรียนพี่น้องพ่อแม่กะไปอยู่สวนก็เลยอยู่เฮือนผู้เดียว
อยากก็ตีนหมูตีนจอกบ่
กินจ๊อก
ตีนจอก ถ้าไปซื้อต้องว่าตีนจอกบ่หรือว่าซื้อตีนหมูแดงสิบ่
เอาเรือก็ได้
<laughs>
เป็นจ๊อกหมู แซ่บแซ่บเมื่อคืน
ปีนใหญ่ๆซะ
เผ็ดใจเผ็ดเลยเนาะ มันที่ไปแรกมันก็เนี่ย แล้วกินน้ำปลา
คือบ่น้ำปลามาซิเสิร์ฟสักยมปลาแดกมาเสิร์ฟเมื่อกี้นี่ก็แซ่บแล้วแต่ว่ามันจางหน่อยนึงซื่อ
พอดีแล้วน้ำปลาไปแล้วอันนึง หวานหวานกุ้งเลยนะ
ๆทำกินทั้งให้พ่อแม่พี่น้องเลย
กุ้งมันสดเนาะหวานดี กินผู้เดียวพี่น้อง จะเปลืองกว่ากำเป็นมือกล้องให้ พ่อแม่กะ ไปอยู่สวน น้องก็ไปโรงเรียน เอาเข้าไปกินน้ำนะครับ
เปลี่ยนใหม่ละนักเรียนค่อยนะ
แมงวันนี้โอ้น้ำลายแฮะ
เอาบ่วงจูดก่อนนะ เอาบ่วงสูตรงัดเลย
มาพูดเลย มาเลยพี่น้องของแซ่บ ก้อยกุ้งจากธรรมชาติ กุ้งเต้นธรรมชาติพี่น้อง
จุกเอาพวกกันนอกได้บุกุ้งหลาย
ปุ๊บ เราจะพาไปแก้อยู่
ก็ฟ้าแดดจัก2-3 มื้อก็ไปซ่อน
เอาน้ำแห้งก่อนฝนตกน้ำไหลพี่น้องน้ำแห้งไปซ่อนเอากุ้งเอาเนี่ยเนาะ เพราะว่าจะพาไปแก้ด่าง ไปเอากุ้ง น้ำมันไหลอยู่ พี่น้องเอ้ยเป็นหวัดเว้ากับบ่ค่อยออก ฝนตกน้ำห้องเบิดตรงไห้ห้องนาพี่น้อง ให้น้ำแห้งพาไปพี่น้องไป หาแก้ด่างแก้เอากุ้งเอาปลามาก้อยกินพี่น้องเนาะ มากินข้าวปลา แซ่บ
ลมพัดมาเย็นขนาด
มาหัวกับบ้านหวาน กินแบบเต็มปากเต็มคำพี่น้องแต่ว่ากินผู้เดียวบ่คักนะ หลายๆคนกินจังแซ่บเนาะ แซ่บ
กัดใส่หลายๆอีกเลย
คนทางเตอร์ขึ้นมาแซ่บ เผ็ดก็ขนาดนะ หวานเนาะ
อืม
เนี่ยหวานหวานเลย ของแซ่บพี่น้อง กินไปกินมาเริ่มเผ็ดแล้วก็ที่แรกติว่าบ่เผ็ด ก็ลูกโดดแดดเนาะ
อืม
อ่อนมันหวานกุ้ง คั่วเนาะคั่วกับแซ่บนะ
พวกตลาดเอาใส่แป้ง
คั่วกับตำ แล้วก็ตำใส่อันน่ะ
กรอบว่ะ
มะกอกแซ่บ ใส่ปลาแดกดิบ มันก็ซุปแป้งทอดเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะแซ่บคือกัน
กินกับส้มตำ ก็ได้หลายเอามาคั่วแล้วไปตากแดดบ่ได้เอ็ดกุ้งแห้งนะบ่ได้คั่วว่าเอาไปตากเลยว่ะ
คั่วก็
คั่วแล้วอย่าไปตากแดดบ่
เมื่อเดินไปแก้กันไหมชวนพ่อไประวังเบียดก่อน
คั่วแล้วมาตากแดดไปเจอตำมะฮุ่ง แบบตำไทยตำ
ตำไทย ทุกคนก็แซ่บแซ่บหวานหวาน เป็นแนวหวานหวานมีนะ มีแต่แนวหวานหวานแต่พี่น้อง แต่ก็แซ่บ โอเคจุดสวนนี่หลายๆก่อน
บู้นั่ง
เมื่อปลาเจ๊เปลืองแท้หมดนี้
กินเลยกินเลย
เมื่อปลาแท้นะมันเหลือแค่นี้
กินเลย ก็อยากไปว่าสิเอาตู้ไปถามสายซากมันนะบ่มีเพลงฟังแล้วบ่ม่วน บ่ได้ฟังเพลง เวลาเฮ็ดเวียกนะ ได้ฟังเพลงคือว่ามัน
สมพ่อตัวนี้เพิ่นว่าตื่นเช้ามาเห็นเสียงตู้เนาะ แต่ละมื้อตื่นเช้ามานี่เห็นเสียงตู้โลด
มักฟังเพลงเวลาเฮ็ดเวียกนะ
ก็คือการซักเครื่องอาบน้ำเปิดเพลงแล้วก็เอ๊ะ
อยู่ผู้เดียวแฮ่งคักเปิดเพลงแล้วเฮ็ดเวียกบ่ได้สนใจนำไผ
อยู่เฮือนผู้เดียวผู้บ่าวมาปั๊มเด้ออยู่เฮือนผู้เดียวนะ
บ่ปั๊มก็ย้านแต่ผู้บ่าวบ่ปั๊มเนาะพี่น้อง คนโสดก็แบบนี้แหละ
เพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียวพี่น้องพ่อแม่ก็อยู่สวนอยู่ไร่อยู่นา อยู่เฮือนผู้เดียว ไปคั่วเนาะคักครับ กินไปกินมาก็เริ่มเผ็ดได้บัดนี้
หนาวแล้ว
อิ่มกินหลายกะ เบิดซับเป็นผู้เดียวอ่ะ นี่แหละพี่น้องอาหารบ้านนอกบ้านนา กุ้งธรรมชาติ มื้อหน้าพาพี่น้องไปแก้ก่อนพี่น้องแก้ด่าง ด่างกับคาดมันอุยปุ้ยมาแหละ มะเพ็ดมะเขือสวนถ้าจะกินจากน้อยเนี่ย หลาย งามงาม มื้อหน้าไปเตรียมเครื่องไปเนาะมะเพ็ดข้าวคั่วไปกินอยู่ป่าพุ่นแซ่บ
อืม
กินอยู่ป่าคือว่าแซ่บแซ่บเนาะ
อืม
กินอย่างกะยาคือว่าแซ่บพี่น้อง
เข้าจนเบิดติ๊บแล้วพี่น้อง
เราได้กินหลายคนนะ
เสียงเคยตัดไหม
เดี๋ยวก็จะตัดไม้ติ
อยู่ไส
เราได้กินหลายคนยังแซ่บ
เดี๋ยวบ่นึงเด้อ
พี่น้องสำหรับนี้ก็ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ๋า ยิ้มนะผู้ใดกะ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวจอนนี่คือเก่าอย่างเด้อพี่น้อง สำหรับท้ายก็ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้พี่น้องจ๋า ไว้เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะจังใดกะ ขอบใจ FC เบิร์ดสุคูสุคนที่คอยให้กำลังใจคอยติดตามยังบ่ทิมยังบ่ปะบ่าวจอนนี่คือเก่า จังใดกะพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะสุดท้ายก็กลับคำว่าสบายดีสวัสดีครับ